สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จันพามาชม ทะเลที่หาดสุรินทร์นะจ๊ะวันนี้ มาค่ะ มารับชมไปพร้อมกับแม่จันเลยนะจ๊ะเนาะ ก่อนจะไปชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่จันด้วยนะคะ ตามมาชมกันเลยจ้า หาดสุรินทร์นะคะวันนี้ วันนี้บรรยากาศดีเนาะจ้ะเนาะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งเนาะค่ะ ก็เลยได้พากันมาชมทะเลอีกเนาะจ้ะเนาะ ก็วันนี้แม่จันพาเลาะพาชมหาดสุรินทร์นะคะ วันนี้ หาดสุรินทร์ก็จะตั้งอยู่ตำบลกำมะลาเนาะจ้ะเนาะ ตำบลกำมะลา อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ตนะคะ ห่างจากป่าตองอยู่ประมาณ 12 กิโลนะคะเนาะ หาดสุรินทร์นี่ก็วิวสวยนะคะ ทรายก็สวยค่ะ ทรายขาวสะอาดดี สะอาดตา น่ามาพักผ่อนนะจ๊ะเนาะ ฤดูกาลท่องเที่ยวนี้แขกจะเยอะนะคะเนาะ มาเที่ยวกันบริเวณลานจอดรถกว้างๆนี่ก็จะเต็มไปหมดนะจ๊ะเนาะ แต่ตอนนี้ก็คือโล่งๆนะคะเนาะ ไม่มีลูกค้าเนาะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีโอกาสได้เข้ามาเที่ยวชมช่วงนี้นะคะ วิวทิวทัศน์จะสวยมาก บรรยากาศสวยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าห่างหายนักท่องเที่ยวไปปีกว่าเนาะจ๊ะเนาะ ทะเลหรือว่า วิวทิวทัศน์ธรรมชาติก็กลับคืนมาสู่ความสวยงาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่จันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะจ๊ะเนาะ ว่าแม่จันจะพาไปชม วิวที่ไหน หรือว่าทะเลจุดไหนเนาะจ๊ะเนาะ ก็คงไม่พ้นทะเลนะคะเนาะ เพราะว่าภูเก็ตเป็นเกาะอยู่ในทะเลเนาะจ๊ะเนาะ ต้องเป็นทะเลอยู่เรื่อยๆล่ะค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ก่อนจบคลิปก็ขอให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะจ๊ะเนาะ ดูแลสุขภาพกันนะคะ สวัสดีจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ